ตอนนี้ที่สนามกีฬาห้วยขวางเขามีจัดงานของกินอีกแล้วครับทุกคนของกินที่งานนี้ก็ยังมีให้เลือกเยอะเหมือนเดิมเลยแถมยังขายราคาถูกอีกด้วยใครจะมาตะลุยกินแบบผมต้องรีบมาเลยครับว่างานเขาจัดแค่
ของ แถม ใคร เพราะว่า
9 วันเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาห้วยขวางประชาสงเคราะห์30นะครับทุกคนเริ่มกันที่ร้านแรกก็จะเป็นร้านสโมกี้ไบในตำนานเราซื้อไส้กรอกเขาฟรีซอสฟรีผักด้วยนะครับ 3ชิ้นแค่1แบงค์เขียวเท่านั้นเข็มทองทอดกรอบเขาก็มีโรนีผัดหมี่เขาก็มีเหมือนกันนึ่งไก่ต้มน้ำปลาเครื่องในเขาก็มีด้วยนะครับว่าหูหมูข้าวกะเพราไข่ดาวเพียงแค่1แบงค์เขียวเขาก็มีบอกเลยครับว่าขายถูกมากมะพร้าวปั่นน้ำมะพร้าวสดเขาก็มีนะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายไส้กรอกนึ่งมีให้เลือกหลายรสชาติเลยนี่ก็จะเป็นร้านขายยำมาม่าครับเขายำฟรีให้ด้วยของทะเลสดก็เด็ดไม่แพ้กันอันนี้ก็จะเป็นหอยทอดครับเพราะว่าจะทอดร้อนๆใหม่ๆเลยชอบกินถังหูลู่ที่นี่เขามีขายด้วยชอบกินขนมเบื้องครีมล้นๆแนะนำให้จัดร้านนี้เลยครับส่วนของใช้ต่างๆเขาก็มีขายหลายอย่างเลยนี่ก็จะเป็นไก่กะทิย่างครับ
ตอน มาเริ่ม ถ้าเรา สาม เห็ด มักกะ กุ้ง หรือว่า ผม น้ำ ส่วน ร้าน ยำ ร้าน ใคร ใคร และ อัน บอกเลย
ครับว่ากลิ่นหอมมากร้านนี้คืออร่อยมากครับมาประจำเลยฝรั่งเกี๊ยวก็มีนะครับแค่1แบงค์เขียวเองแค่2แบงค์เขียวก็กินหมูกระทะได้แล้วครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายทาโกย
เค้ก มัน มี ร้าน